สามสองหนึ่ง test สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับ Ice ch วันนี้เรามาอยู่กับเกม Dragon Ball Legends กันนะครับ ก็วันนี้นะครับอ่าผมมาทำคลิปเกี่ยวกับรีวิวรหัสตัวละครที่มีอยู่ใน ไอ ดี นี้นะครับ ก็คือ ไอ ดี ที่ผมสุ่มได้ เอ็ม ยู ไอ หนึ่งดาวแดงนี่แหละครับ ผมจะมารีวิวว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับ ปัจจุบันนะครับเลเวลผม ไอ ดี นี้นะครับอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเก้า นะครับ โอเคนะครับ ส่วน character เดี๋ยวเรามาดูที่ character ก่อนนะครับ โอเค character นะครับ เริ่มจากตัวละคร Ultra นะครับ ผมขาดแค่ Ultra ซูเปอร์โกจิต้าหนึ่งตัวนะครับ อ่า สิ่งที่มีก็คือ Ultra โกคูบูไคโอเคนนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวละครฟรีเนาะสามตัวนะครับ จะเป็นโกคูซูเปอร์ไซย่า Ultra นะครับ อ่า แล้วก็จะเป็นเวจิต้านะครับ อ่า พวกนี้ก็คือดาวแดงหมดนะครับ อ่า ส่วนโอเมก้า อ่า โอเมก้าเชลลอนเนี่ย อันนี้ผมขี้เกียจทำต่อนะ <laughs> ก็เลยเอาสามดาวก่อนนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวสปาร์กี้นะครับ ตัวเก่าๆก็จะมีตามนี้เลยนะครับ อ่า ผมจะไม่รีวิวหมดนะ ผมจะรีวิวแต่ตัวที่ผมสนใจนะครับ อ่า อย่างเช่นตัวเก่าที่ผมสนใจเนี่ยจะเป็นทั้งนะครับ ทั้งตัวนี้นะครับ ถามว่าเศษเซนไคผมเท่าไหร่แล้ว หกพัน นะครับ แต่ดาวผมมันยังไม่ถึงไง ถ้าเจ็ดดาวผมจะได้เซนไคตัวนี้นะครับ ทั้งซูเปอร์นะครับ ต่อมาก็จะเป็น อ่า ตัวที่ตัวที่เซนไคแล้วนะครับ ก็จะเป็น อ่า โกจิต้านะครับ อันนี้นะครับ อ่า กี่ดาวแล้วเนี่ย สาม สี่ ห้า ห้าดาวแดงแล้วนะครับ ก็ขั้นเจ็ดแล้วนะ เซนไค หลายคนสงสัยว่าทำเซนไคยังไง ก็ต้องรอให้เจ็ดดาวนะครับ แล้วก็ต้องมีเศษเซนไคก็คือเศษตรงนี้นะครับ อ่ะ นี่ครับ เจ็ดพันทับเจ็ดพัน นะครับ อันนี้คือเศษเซนไคนะครับ ขั้นเจ็ดนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อไปกันดีกว่าครับ ก็จะเป็นตัวละครที่เซนไคขั้นหนึ่งเอนะครับ โกคูแบ็กนะครับ อันนี้สามดาวแดงนะครับ อ่า ต่อมานะครับก็จะเป็นชิวนะครับ อันนี้หนึ่งดาวแดงนะครับ เซนไคขั้นเจ็ดนะครับ โอเค ต่อมาครับก็จะเป็น อ่า เอาตัวไหนดี บิวแล้วกัน บิวอันนี้ก็สี่ดาวนะครับ อ่า ยังไม่ได้เซนไคนะ ต่อมานะครับก็จะเป็นโกฮางแดงนะครับ Legend Limited นะครับ อันนี้ก็ อ่า กี่ดาว เอ้ย ไม่ใช่เซนไคเท่าไหร่แล้วเจ็ดดาวนะครับ แต่เซนไคแค่ ไอ วี นะครับ อันนี้ก็รอ รออีเวนต์ เอ่อ รัด รัดไลซิ่งมานะครับ เพื่อทำการเซนไคตัวละครโกฮังซูเปอร์ไซย่าสองนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นตัวละคร โกคูนะครับ เป็นสุภาพซุปเปอร์ไซย่าที่โกคูสู้กับโบลี่นะครับ สามารถไปหาดูได้ได้ที่บิลิบิลินะครับ ก็ตัวนี้นะครับเซนไคขั้นขั้นเท่าไหร่อะ <laughs> ขั้นหกหรือขั้นห้า ขั้นเท่าไหร่วะ <laughs> ขั้น บี แล้วกัน ก็ตัวนี้นะครับ ก็เพิ่งได้เจ็ดดาวเลยนะครับ ก็ไปผมไปเล่นอีเวนต์มานะครับ เพื่อเอาเศษอัพดาวมานะครับ อ่า ต่อมาครับก็จะเป็นโกเทนคูนะครับ อ่า แล้วก็จะเป็นโกคูบูนะครับ อันนี้ก็ เออห้าดาวแดงแล้วนะ ขั้นเจ็ดนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นตัวลูกรักหน่อย แต่ เออ ดาวยังไม่ยังไม่ถึงนะครับ ก็จะเป็นเวจิต้าบูนะครับ อันนี้นะครับเซนไคเนี่ย หกพันห้าร้อยทับเจ็ดพันนะครับ ก็จะขั้นเจ็ดแล้วนะ แต่ดาวแต่ดาวเนี่ยแค่สามดาวอยู่ โอเคนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น อ่ะเซนไค Legend Limited นะครับ ตัวครบรอบหนึ่งปีของ Dragon Ball Legends นะครับ จะเป็นซูเปอร์เวจิต้านะครับ เฮ้ยเวจิโต้ดิเวจิต้าเฉย ก็อันนี้ขั้นเจ็ดนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นโกคู อ่าร่างซูเปอร์ไซย่านะครับ Legend Limited ครับ ก็อันนี้เซนไคผมขั้นเจ็ดเรียบร้อยนะครับ แต่ดาวยังไม่ถึงนะ ก็ห้าดาวอยู่เลยนะครับ ก็ต้องรออีเวนท์ที่มัน login สิบครบสิบวันอะได้ตั๋วการันตี Legend Limited นะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ต่อมาครับตัวเซนไคตัวต่อไปนะครับ เป็น Freezer Full Power นะครับ อันนี้เซนไคขั้นเจ็ดแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวละคร Fusion Android สิบสาม นะครับ อันนี้อ่าผมเพิ่งเจ็ดดาวนะครับเซนไคขั้นเจ็ดเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับเป็นโกคูซูเปอร์ไซย่าสามนะครับ อันนี้ก็สามดาวอยู่เลยนะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับเพิ่งได้เจ็ดดาวร้อนๆเลยนะครับ ก็จะเป็นเวจิต้าบูนะครับก็เซตนะครับ เมื่อตัวละครนี้เซนไคนะครับ ก็จะเก่งขึ้นมากๆเลยนะครับ ก็เจ็ดดาวเรียบร้อยนะครับ เซนไคตอนนี้อยู่ที่สองดาว เออสองดาวนะครับ อ่ะโอเค ต่อไปนะครับเป็นโกคูแบ็กโรเซนะครับ อันนี้ผมเซนไคเป็นขั้นเจ็ดเรียบร้อยนะครับสองดาวแดง ต่อมานะครับก็จะเป็นโกคูซูเปอร์ไซย่าขั้นที่สี่นะครับ อันนี้เซนไคขั้นหนึ่งอยู่เลยนะครับ เพราะว่าผมได้ตัวอื่นไงก็คือได้เจ็ดดาวตัวละคร Legend ไม่เสร็จตั้งแต่โกฮังซูเปอร์ไซย่าสองแล้วก็จะเป็นเวจิต้าบูนะครับ โอเค เลยยังไม่ได้เซนไคนะครับ โอเคก็ตามที่เห็นเนี่ยมีเยอะมากเลยนะครับ ก็อ่ะ Legend Limited นะครับพิโกโร่นะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูตัวธรรมดามั่งดีกว่านะครับ ตัวธรรมดามั่งนะครับ ก็จะเป็นโกคูซูเปอร์ไซย่า God นะครับอ่าแล้วก็จะเป็น อ่าโกชิต้านะครับซูเปอร์โกชิต้านะ โอเค แล้วก็จะเป็นนะครับ อ่านะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น Legend Limited นะครับฟรีเซอร์นั่นเองนะครับ อันนี้ก็สามดาวอยู่เลยนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นอ่าเซนไคโบลี่ชิวชิไรเหรอเป็นตัวละคร assist กันนะครับ ก็ตัวละคร assist เนี่ยก็คือตัวละครที่มันสลับกันได้นะครับ แต่ไม่ได้สลับตัวนะครับ คือมันเหมือนช่วยกันสู้อะ ในแค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือโบลี่เป็นคนนำนะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเซนไคขั้นเจ็ดนะครับซูเปอร์เวจิต้าก็อดซูเปอร์ไซย่าบูนะครับ อันนี้ก็ขั้นเจ็ดเรียบร้อยนะครับ โอเค เฮ้ยเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยพูดนาน แล้วก็แล้วก็ขั้นเจ็ดนะครับ จะเป็นฟิวชั่นสมาสึนะครับ ก็อันนี้ขั้นเจ็ดเรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับ ตัวละครดาวแดงเนี่ยก็มีนะครับโอเมก้าชลอนนะครับเจ็ดดาวแดงแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นโกคูซูเปอร์ไซย่าก็ซูเปอร์ไซย่าบูนะครับอ่าเจ็ดดาวแดงนะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น Legend Limited นะครับมาจินวิสตานะครับอ่าสามารถแปลงร่างได้นะครับอ่านี่เรียบร้อยครับ เป็นซูเปอร์ไซย่าสองนะครับ ที่มีเครื่องหมายรูปตัว เอ็ม ตรงหน้าผากนะครับ คือในภาคนี้อ่าเวจิต้าโดนเข้าสิงนะครับ อ่าปีศาจราชาปีศาจหรือเปล่าลืมละ อ่านะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น เกสไซย่าแมนนะครับหนึ่งกับสองนะครับ ก็เป็นโกฮังกับวีเดลนะครับ อันนี้เป็น assist กันนะครับเซนไคขั้นเจ็ดเรียบร้อยนะครับสองดาวแดง โอเคนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นโกคูแบ็กนะครับอ่า ก็นี้นะครับ จากอีกดาวหนึ่งเนี่ยก็เจ็ดดาวแดงนะครับ อันนี้หกดาวแดงอยู่นะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น อันนี้ก็เท่นะ เป็นซูเปอร์ไซย่าเวจิต้านะครับ ของภาค Metal Cooler นะครับอ่า สองดาวแดงนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น โกคูซูเปอร์ไซอ่าไม่ใช่ซูเปอร์ไซย่ามันไม่ใช่ซูเปอร์ไซย่าดิ มันคือ Ultra Instinct ไซนะครับ ก็คืออ่าเป็น Ultra Instinct แบบที่ไม่สมบูรณ์นะครับ ถ้าเป็นหัวดำเนี่ย ก็คือโกคูสามารถนึกคิดหรือแบบมีจิตใจได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นร่าง Ultra Instinct หัวขาวนะครับก็คือโกคูเนี่ย ทิ้งใจไปนะครับ ก็คือไม่ต้องคิดอะไรเลยอะสู้ตามอ่าตามสัญชาตญาณนะครับ อันนี้ยังคิดได้อยู่นะ ต่อมานะครับก็จะเป็นอ่าซูเปอร์ไซย่าก็ซูเปอร์ไซย่านะครับโกจิต้านะครับหนึ่งดาวแดงนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นฟรีเซอร์นะครับ อันนี้เจ็ดดาวแดงเรียบร้อยนะครับ ถามว่าได้เยอะไหมเยอะชิบหาย ต่อไปครับก็จะเป็น อ่าโบลี่ซูเปอร์ไซย่า Full Power นั่นเองครับ ก็อันนี้เจ็ดดาวเรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับมีเยอะมาก เยอะเกิน ต่อมานะครับก็จะเป็นบูคิดนะครับ อันนี้สี่ดาวอยู่นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นซูเปอร์ไซย่าโรเซโกคูแบ็กนะครับ อันนี้หนึ่งดาวแดงเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น Android สิบเจ็ดนะครับ อันนี้สองดาวแดงนะครับ โอเค ต่อมานะครับก็จะเป็น อ่ะ อันนี้ตัวครบรอบสามปีนะครับ เป็นซูเปอร์ไซย่าสี่โกชิต้านะครับ เท่มาก ก็สามดาวอยู่นะครับ อ่า ต่อมานะครับก็จะเป็นเวชโตบูนะครับ อันนี้สองดาวแดงนะครับ อ่า ต่อมาครับก็จะเป็นฟิวชั่นซามัสึนะครับ เป็นร่างเอ่อความชั่วร้ายนะครับ ที่แขนมันใหญ่ๆนะครับ ก็อันนี้นะครับหกดาวนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น อ่ะ อันนี้ก็คือโกฮังซุปเปอร์ไซย่านะครับขั้นหนึ่งนะครับ แปลงร่างเป็นขั้นสองนั่นเองครับ ของภาค Movie โบแจ็คนั่นเองครับ ก็อันนี้สองดาวอยู่นะครับ เพราะว่าสุ่มได้ตัวเดียวนะครับ ตอนที่มัน part สองครบรอบสามปีอะผมสุ่มได้แค่ตัวเดียวนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นซุปเปอร์ไซย่าก็อด เอส เอส ซุปเปอร์ไซย่านะครับ Evolution นั่นเองนะครับ อันนี้หกดาวนะครับ อ่าเวจิต้าหกดาวนะครับ โอเค ต่อมาครับก็จะเป็นร่าง Perfect Cell นั่นเองครับ ก็จะเป็นตอนที่โกฮังเนี่ยมันระเบิดพลังเป็นซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่สองนะครับ ก็คือมาสู้กับเซลนั่นเองนะครับ โดยโกฮังเนี่ยอ่าเหลือแขนข้างเดียวเพื่อใช้พลังขึ้นต่อนะครับ แต่เซลมันใช้สองมือไง ก็ตัวนี้เท่ไหมเท่จัดๆเลยนะ ต่อมาครับก็จะเป็นซุปเปอร์ไซย่าก็ซุปเปอร์ไซย่านะครับ โกคูกับเบจิต้านะครับ เป็นแบบแท็กสลับตัวกันได้นะครับ ก็เท่มากเลยอันเนี้ย เท่จัดๆนะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น อ่ะ Legend Limited เหมือนเดิมนะครับ Android เจ็ดสิบแปด นะครับ อ่ะ ก็ของภาคฟิวเจอร์นะครับ ที่เป็นโลกอนาคตนั่นเองนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นตัวอ่าไฮไลท์ของ สี่ ปีเลยนะครับ ก็คือ Ultra Instinct โกคูนะครับ ที่เป็นร่างที่โกคูทิ้งจิตใจออกไปนะครับ เท่มากร่างนี้ นี่ครับหนึ่งดาวแดงนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวสปาร์กี้นะครับ ข้างตู้ของโกคู เอ็ม ยู ไอ นะครับ ก็จะเป็นเวจิต้านะครับ ที่แปลงร่างได้นะครับ แปลงร่างจากซุปเปอร์ไซย่าเป็นซุปเปอร์ไซย่าบูนั่นเองครับ โอเค ก็ตามนี้เลยนะครับ ผมรีวิวแค่ตัวละครพวกนี้นะครับ แต่ตัวฟรีก็ยังไม่รีวิวนะครับ เพราะว่าเหนื่อยมาก มันเยอะมากเนี่ย เอส ดี มาแล้วเนี้ย ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับ ชอบดูคลิปผมครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมมาติดตามแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ